คนไทย เป็นใคร มาจากไหน คนไทยเป็นคน อยู่ที่นี่ คนดึกดำบรร หลายพันปีอยู่สุวรรณภูมิที่ แหลมทองอยู่สุวรรณภูมิที่ แหลมทอง แหลมทองสองอ่าวทะเลสมุทรบรรพบุรุษเรียบฝั่ง มาทั้งสอง มาผสม กลมกลืนพื้นถิ่นทองสมมุติชื่อใหม่ร้อง เรียกคนไทยสมมุติชื่อใหม่ร้องเรียกคนไทย คนไทย ความเป็นไทย แรกได้นามลุ่มน้ำเจ้าพระยา ที่ราบใหญ่ ภาษากลาง การค้า ภาษาไทยก็เรียกตนคนไทย แต่นั้นมาก็เรียกตนคนไทย แต่นั้นมา
ครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับให้กับเพลงคนไทยพี่นพพรอย่าเพิ่งไปสิ พี่นพพรนี่นักร้องของเราเนี่ยนะครับ และขออนุญาตถือลูกโป่งของรางวัลไว้ตลอดเวลา
ทำไมพี่ได้ผม